สวัสดีค่ะพบกับเล่ห์ร้ายกลรักกามเทพตอนที่ 18 จุดใต้ตำตอ แสงแดดยามเช้าส่องลงมากระทบผ้าม่านสีฟ้าอ่อนพร้อมสายลมหนาวยามเช้าที่พัดผ่านเข้ามาภายในห้องนอน ร่างบางกระชับผ้าห่มผืนใหญ่ขึ้นมาบังกายด้วยความหนาว ดวงตาขยับเขยื้อนลืมตาขึ้นมาด้วยความแปลกใจ หันไปมองแสงแดดอ่อนๆที่ส่งเข้ามากระทบตัวเธอด้วยความแปลกใจ ก่อนจะคลายความสงสัยเมื่อเห็นสามีกำลังปรับผ้าม่านอยู่ อ้าวตื่นแล้วเหรอ คิมหันขยับกายพร้อมกับปล่อยมือจากผ้าม่านหันมามองภรรยาด้วยความเอ็นดู ปกติทุกวันจะเป็นภรรยาที่เป็นคนปลุกเขาทุกเช้าแต่วันนี้กลับเป็นเขาที่ตื่นก่อนเพราะยังตื่นเต้นกับข่าวใหม่ที่เขาเองก็เพิ่งได้รู้จากเพื่อนสนิทของภรรยา ถึงจะน้อยใจในตัวภรรยาก็เถอะเรื่องสำคัญขนาดนั้นยังไม่ยอมบอกเขาเลยแต่พอฟังเหตุผลจากพัชราอาการน้อยใจก็หายไป ร่างสูงสาวเท้าเดินตรงมานั่งขอบเตียง ขยับตัวภรรยาให้นอนได้สบายขึ้นอาการดังกล่าวยิ่งสร้างความแปลกใจให้กับปานดาวมิใช่น้อย อาการยิ้มแย้มดีใจจนแก้มแทบปริแบบนี้ของสามีมันหมายความว่าอย่างไร พลันความคิดก็มาสะดุดตรงที่เธอบอกเพื่อนไปเมื่อวานว่าเธอท้อง หรือสามีเธอรู้แล้วว่าเธอท้อง ไอ้หวานแกมาหลายมากฉันบอกแล้วว่าฉันจะบอกคุณคิมเองแกนะแก ปานดาวเงยใบหน้าหวานขึ้นมาสบตากับสามีด้วยความเก้อเขินก่อนจะเอ่ยถามด้วยความไม่แน่ใจ ไอ้หวานโทรมาเล่าอะไรให้คุณคิมฟังหรือเปล่า ยิ่งเห็นสีหน้าของสามีปานดาวก็รู้ทันทีเลยว่าความลับที่เธอจะเซอร์ไพรส์สามีได้แตกแสแล้วพลานนึกงอนไปถึงเพื่อนที่ดันปากสว่างบอกสามีเธอ แล้วปานมีอะไรปิดบังผมล่ะ คิมหันถามภรรยาด้วยความขบขันยิ่งเห็นอาการเก้อเขินของภรรยาด้วยแล้วก็ยิ่งเอ็นดู จะว่าไปภรรยาเขาก็ดูจะเชื่อมั่นในตัวเองสักขนาดนี้ ทำไมถึงเปลี่ยนไปเยอะหลังจากที่แต่งงานกันมา ภรรยาเขาก็เปลี่ยนนิสัยและพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความร้ายกาจอารมณ์ร้อนโมโหร้ายนิสัยเหล่านี้หายไปไหนกัน ปานขอโทษปานก็แค่อยากจะเซอร์ไพรส์คุณคิมเท่านั้นเอง รู้แบบนี้ไม่น่าบอกไอ้หวานก็ดีหรอกเสียแผนหมด ปานดาวพูดด้วยอารมณ์ขุ่นมัวเมื่อนึกไปถึงเพื่อนรักตัวแสบ เห็นทีนิสัยที่เธอบอกว่าพัชราเรียบร้อยน่ารักที่สุดในบรรดาพวกเธอทั้งหมด เธอคงต้องขอยกเลิกคำพูดเดิมๆเสียแล้ว แล้วเมื่อไหร่ปานจะบอกผมล่ะผมน่ะดีใจมากเลยรู้ไหม ที่คุณหวานโทรมาบอกผมว่าคุณท้องน่ะปานจะไม่บอกผมหน่อยหรือว่าลูกเรากี่เดือนแล้ว คิมหันบอกอย่างยิ้มยิ้มเมื่อเห็นอาการขัดเขินของภรรยา แล้วไอ้หวานไม่บอกคุณคิมหรือคะว่าปานท้องกี่เดือน ไม่ได้บอกหรอก คุณหวานให้ผมมาถามปานเอง จะไม่บอกผมจริงๆหรือว่าท้องกี่เดือนแล้ว คิมหันทำหน้าเศร้า ก่อนจะพูดขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ ผมคิดว่าผมไม่มีน้ำยาเสียแล้ว ทำยังไงคุณก็ไม่ท้องสักที คนบ้าพูดออกมาได้ไง ปานดาวต่อว่าสามีด้วยความอับอาย พูดออกมาได้ยังไง บ้าจริงๆเลย คุณคิมนี่ ดีนะที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง ไม่อย่างนั้นเธอคงได้อับอายขายขี้หน้าแน่ๆ อ้าว ผมพูดจริงๆนะ ขนาดพี่รอมแต่งงานกับคุณมีนเสร็จ คุณมีนก็ท้อง แต่ผมสิ แต่งงานกับคุณมาตั้งนานไม่เห็นท้องสักที ไอ้เราก็คิดว่าตัวเองไม่มีน้ำยา ที่ไหนได้ มันดีจนเกินคาดเสียด้วย คุณจะไม่บอกผมหน่อยหรอว่าท้องกี่เดือนแล้ว มือหนาดึงร่างภรรยาเข้ามากอดอย่างดีใจ แต่สายตาเจ้าเล่ห์ที่ส่งมาให้เธอนี่สิ มันทำให้ใบหน้าหวานเริ่มแดงหนักไปอีกด้วยความอาย ก็ปล่อยก่อนสิคะ ปานหายใจไม่ออก คุณคิมกอดปานแบบนี้มันเขินนะ จะเขินอะไรกันอีกล่ะที่รัก ผมกับปานแต่งงานกันมาหลายปีแล้วนะ ยังจะมาอายกันอีก แบบนี้มันต้องทำโทษ ไม่เอาไม่เล่น คุณคิมอยากรู้ไม่ใช่หรอว่าปานท้องกี่เดือนแล้ว บอกก็ได้ แต่คุณคิมต้องปล่อยปานก่อน ปานดาวต่อว่าสามีไกลๆ คิมหันดึงร่างบางของภรรยาออกจากอ้อมกอด ก้มลงมามองใบหน้าหวาน ที่ตอนนี้เงยใบหน้าขึ้นมามองเขาเช่นกัน ก่อนจะเห็นมือบางยกขึ้นมาพร้อมกับชู3 นิ้ว ปานท้องได้เกือบ3 เดือนแล้วค่ะ เมื่อวานปานไปหาหมอมา ก็เลยรู้นะคะว่าปานท้องได้3 เดือนแล้ว อะไรกัน3 เดือนแล้วเหรอ ทำไมปานเพิ่งรู้ล่ะ ไม่มีอาการแพ้บ้างเลยเหรอ แบบนี้มันน่าโกรธนะเนี่ย อะไรกัน คิมหันทำหน้าทำตางอนภรรยา คิดดูสิ ท้องตั้ง3 เดือนแล้ว ปานดาวยังไม่รู้เลยว่าตัวเองท้อง แต่เขาก็ไม่ได้แสดงอาการไม่พอใจออกมานัก เพราะไม่อยากเสียอารมณ์ในยามเช้า บรรยากาศก็ดี ไม่อยากให้อารมณ์ขุ่นมัวกันแต่เช้า ช่วงนี้ปั่นเครียดๆ เรื่องพี่คิงกับไอ้กนกมันนี่นา ไม่รู้ว่าไอ้กนกมันอยู่ไหน โทรไปก็ไม่รับ ปานโทรไปหาพี่วิทย์ที่เชียงราย พี่วิทย์บอกว่าไอ้กนกไม่ได้ขึ้นไปเลย ปานดาวทำหน้าเศร้าเมื่อนึกถึงเพื่อนรัก ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง ติดต่อก็ไม่ได้ ปานว่าเราไปเชียงใหม่กันไหมคะ ไปเยี่ยมคุณแม่ด้วย หลังจากนั้นเราก็เลยไปหาพี่วิทย์ที่เชียงราย ปานเป็นห่วงไอ้กนกมันนะคะ ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปหลบอยู่ส่วนไหนของประเทศ คิมหันถึงกับอึ้งเงียบไป เมื่อเห็นภรรยาพูดแบบนี้ อดเป็นห่วงความรู้สึกของภรรยาไม่ได้ ความจริงแล้วกนกไม่ได้หายไปไหนไกลอย่างที่ทุกคนเป็นห่วง มันจะเกิดอะไรขึ้นอดคิดถึงพี่ชายไม่ได้ ไม่รู้ป่านนี้จะลงเอยกับเพื่อนรักของภรรยาเขาได้หรือยัง จะบอกความจริงก็กลัวว่าภรรยาจะโกรธ ถ้าบอกไปเกิดพี่ชายยังไม่สามารถจัดการปัญหานี้ได้ มีหวังเขาคงโดนพี่ชายตัดออกจากกองมรดกแน่ ผมว่าปานอย่าคิดมากเลย คุณกนกเขาคงอยู่แถวๆนี้แหละ ผมว่าคุณดูแลตัวเองบ้างนะ ตอนนี้คุณมีอีกหนึ่งคนที่ต้องดูแลแล้วนะ อย่าลืมสิ ปานดาวฟังคำพูดของสามีแล้วก็ยิ่งสงสัย เพื่อนรักของเธออยู่ใกล้ๆแค่นี้นะหรอ หรือที่เธอคิดเอาไว้กับพัชราจะเป็นจริง กนกจันทร์อาจจะอยู่กับพี่ชายของสามีเธอในกรุงเทพ และที่น่าสงสัยที่สุดก็คือคอนโดหรูใกล้ที่บริษัท ปานถามจริงๆเถอะค่ะ ปานดาวชั่งใจก่อนจะสบตาสามีด้วยความอยากรู้ แค่สบตาสามีเธอก็รู้แล้วว่าบางสิ่งที่เธอคิดอาจจะเป็นจริง ทำไมปานมองผมแบบนั้นล่ะ คิมหันบอกอย่างกังวล ยิ่งเห็นสายตาของภรรยาเขาก็รู้ได้ทันทีว่า ภรรยาอาจจะสงสัยเรื่องของพี่ชายและกนกจันทร์แสนแล้ว หรือจะให้พูดกันจริงๆ ภรรยาเขาน่าจะรู้แล้วว่ากนกจันทร์อยู่ที่ไหน ก็อย่างว่าละนะ ในเมื่อเขามีภรรยาที่เก่ง ฉลาดขนาดนี้ เขาจะโทษใครได้ ไอ้กนกอยู่กับพี่คิงที่คอนโดใช่ไหมคะ คุณคิม เจอคำถามแทงใจดำแบบนี้ คิมหันถึงกับพูดไม่ออก ส่งยิ้มแย่ๆมาให้ภรรยา เพราะไม่รู้จะตอบว่ายังไง พูดไปก็มีแต่ทะเลาะกันเปล่าๆ ทำได้เพียงแค่พยักหน้าตอบรับอย่างเดียว ว่าแล้วเชียว ทำไมซื้อหวยไม่ถูก ปานดาวพึมพำออกมาเบาๆ จนคิมหันก้มลงมามองคนบ่นด้วยความประหลาดใจ ปานรู้เหรอว่าคุณกนกอยู่กับพี่คิง แล้วคุณคิมโกหกปานทำไมคะ ปล่อยให้ปานเป็นห่วงไอ้กนกอยู่ได้ตั้งนาน พี่คิงนะพี่คิง ต้มกันเสียเปื่อยเลย ปานสงสัยพี่คิงมานานแล้ว ว่าทำไมถึงได้หายไปบ่อยๆ แถมยังไม่ยอมกลับมานอนที่บ้านอีก ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ผมไม่ได้โกหกนะที่รัก ผมก็เพิ่งรู้ก่อนหน้าปานเหมือนกัน สงสัยพี่คิงมาหลายวันแล้ว เห็นเลิกงานก็รีบกลับคอนโด แถมยังไม่ยอมกลับมานอนบ้านอีก ไรไม่ใช่เล่นเลยพี่คิงเนี่ย คิมหันบอกอย่างอารมณ์ดี ยิ่งเห็นสายตาของภรรยาก็ยิ่งหวั่นไหว รู้แบบนี้แล้วไม่รู้ภรรยาจะทำอะไรพี่ชายเขาหรือเปล่า ผมว่าเราอย่าไปสนใจพี่คิงกับคุณกนกเลย เรามาสนใจเรื่องของเราดีกว่า เรื่องอะไรอีกล่ะ ปานไม่อยากคุยกับคุณคิมแล้ว คนขี้โกหก จะมาโกรธผมได้ไง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ อย่างงอนสิจ๊ะ มานอนต่อดีกว่า ผมอยากนอนกอดลูกกับปานน่ะ ไม่ให้กอดวันนี้ปานโกรธคุณคิมแล้วถ้าจะให้ปานยกโทษให้คุณคิมจะต้องพาปานไปหาพี่คิงกับไอ้กนกที่คอนโด ปานดาวทำเสียงเข้มส่งมาให้สามีกึ่งทีเล่นทีจริง อยากจะแกล้งสามีเสียหน่อยโทษฐานที่สมรู้ร่วมคิดกับพี่ชายลักพาตัวเพื่อนรักของเธอไป เอางั้นเลยเหรอไม่ดีมั้งคิมหันทำเสียงสูงสบตาออดอ้อนภรรยาแต่ดูเหมือนจะไร้ผลเมื่อภรรยาทำตาเขียวส่งกลับมา โอเคจ้ะโอเค งั้นเย็นๆเดี๋ยวผมจะพาปานไปหาคุณกนกที่คอนโดพี่คิงละกันแต่วันนี้วันหยุดขอผมนอนกอดลูกกับเมียก่อนนะนะปานนะ แล้วดึงภรรยาลงมานอนกอดนึกปลงกับตัวเองมีเมียที่ฉลาดชอบสงสัยและเก่งกาจแบบภรรยาเขา ปานดาวอ้อมมือบางสอดเข้าไปกอดสามีรอยยิ้มหวานแต้มอยู่บนใบหน้าหวาน ตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าเพื่อนรักไม่ได้หายไปไหนไกลเลยอยู่ใกล้แค่นี้เอง เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนเธอไม่อยากอารมณ์เสียตั้งแต่เช้าการนอนกอดสามีและลูกแบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกัน เอาไว้ตอนเย็นนะคุณคิมแล้วเราค่อยมาเคลียร์กัน ปานไม่ยอมให้เพื่อนปานพลาดท่าพี่คิงไปฟรีๆหรอก คุณหวานคะมีแขกมาขอพบค่ะ ใครหรือคะป้าดา พัชราละสายตาจากหนังสือหันมามองแม่บ้านใหญ่ด้วยความสงสัยวันนี้เป็นวันอาทิตย์นี่นาจะมีใครมาหาเธอ อีกอย่างช่วงนี้เธอก็ไม่ได้คบเพื่อนใหม่สักเท่าไหร่ทั้งมินตราและปานดาวต่างก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว เหลือแค่กนกจันทร์เท่านั้นที่ยังไม่มีครอบครัว เพียงแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็เท่านั้นแล้วใครล่ะที่มาหาเธอ ป้าว่าคุณหวานไปดูเองเถอะค่ะตอนนี้แขกของคุณหวานกำลังคุยอยู่กับคุณท่านในห้องรับแขก คุยอยู่กับคุณพ่อด้วยเหรอคะ พัชราทำสีหน้าแปลกใจเข้าไปอีกแขกของเธอเป็นใคร แล้วทำไมถึงไปนั่งคุยกับบิดาเธอไปได้เห็นทีจะไม่ได้การแสนแล้ว หวานจะไปเดี๋ยวนี้ละค่ะขอบคุณค่ะป้าดา พัชราลุกขึ้นจากเตียงนอนด้วยความกังวลกึ่งสงสัยใครกันที่มาหาเธอก่อนจะตกใจกับความคิดของตัวเองคงไม่ใช่พี่คิวหรอกนะ ป้าว่าคุณหวานรีบไปเถอะค่ะก่อนที่คุณท่านจะทำอะไรแขกของคุณหวานป้าดาพูดขึ้นเมื่อเห็นสีหน้าตกใจของเจ้านายสาวอดแปลกใจไม่ได้ว่าเจ้านายสาวคนนี้เปลี่ยนไปมาก หลังจากกลับมาจากต่างประเทศจากสาวน้อยอ่อนหวานอ่อนโยนกลายเป็นสาวมั่นปราดเปรียว ค่ะป้าดาหวานจะไปเดี๋ยวนี้แหละ พัชราตอบกลับป้าดาด้วยความร้อนรนหากคนที่มาพบเธอเป็นคนที่เธอคิดเอาไว้จริงๆ มีหวังเรื่องไม่จบลงง่ายๆอย่างแน่นอน ส่งยิ้มหวานไปให้ป้าดาก่อนจะรีบสาวเท้าเดินตรงไปยังประตูด้วยความกังวล ป้าดาหันหน้าไปมองคุณหนูหวานด้วยความขบขัน ท่าทางและอาการตระหนกเมื่อกี้ เห็นแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้ นางเลี้ยงดูพัชรามานาน ทำไมจะไม่รู้ว่าหญิงสาวรักใคร และกังวลเรื่องอะไร เห็นทีแผนการคุณนาทีใกล้จะเป็นจริงเข้ามาทุกที พัชรารีบร้อนเดิน เกือบจะวิ่งลงมาด้วยความกังวล ภาวนาในใจด้วยความหวาดกลัว เธอไม่ต้องการให้รุ่นพี่หนุ่มรู้ว่าเธอกำลังจะแต่งงาน เธอต้องการจะบอกเองมากกว่า ไม่ต้องการให้บิดาเป็นคนบอก แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เธอภาวนานั้นดูจะไม่เป็นผลเสียแล้ว หญิงสาวรีบสาวเท้าเดินตรงไปยังห้องรับแขกด้วยความเป็นห่วงและกังวลสารพัด เกรงว่าบิดาจะทำอะไรคนที่เธอรัก เธอรู้ดีว่าบิดานั้นเป็นห่วงและรักเธอมากแค่ไหน แต่จะให้เธอตัดใจจากคนที่เธอรักแล้วไปแต่งงานกับคนอื่นเธอก็ทำไม่ได้ แต่จะให้เธอกลับไปหาคนที่ปฏิเสธความรักของเธอ เธอก็ทำไม่ได้เช่นกัน ทันทีที่เดินเข้าประตูห้องรับแขก พัชราถึงกับหน้าซีด เพราะไม่ได้มีแต่บิดากับคนที่เธอรัก แต่ยังจะมีอีกหนึ่งหนุ่มที่เธอเองไม่เคยรู้จัก ร่างบางสาวเท้าเดินตรงไปยังชายหนุ่มทั้งสามด้วยความหวั่นไหว อ้าวมาแล้วเหรอยายหวาน คุณณฐีพูดขึ้น ทันทีที่เห็นบุตรสาวเดินตรงเข้ามา สายตาคนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะถึงกับอมยิ้ม เมื่อเห็นอาการของบุตรสาว นายแทนกับคุณอดิศรเขามาคอยเรานานแล้วนะยายหวาน มัวทำอะไรอยู่น่ะ ปล่อยให้แขกรอนานแบบนี้มันไม่ดีเลยรู้ไหม ขอโทษค่ะคุณพ่อ พอดีหวานทำงานนิดหน่อยนะคะ อยากทำให้เสร็จก่อน พัชราบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนเชิงขอโทษ ก่อนจะหันไปมองอีกสองหนุ่มที่นั่งมองเธออยู่ มานานแล้วหรือคะพี่คิว คุณแทน ได้สักพักแล้วล่ะครับ แทนคุณ ชิงตอบก่อนด้วยน้ำเสียงสุภาพและอบอุ่น ส่งยิ้มหวานให้หญิงสาว อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมคุณนาทีถึงได้วางแผนแบบนี้ขึ้นมา ดูก็รู้ว่าหนุ่มสาวสองคนนี้รักกัน แล้วทำไมต้องวางแผนอะไรให้มันยุ่งยาก เริ่มแปลกใจกับท่าทางของแขกคนพิเศษของลูกสาวคุณนาที สองคนนี้มีปัญหาอะไรกัน อดิศรมองรุ่นน้องสาวด้วยความเสียใจ นี่ใช่ไหมความจริงที่เขาควรรู้ หญิงสาวกำลังจะแต่งงานกับคนที่บิดาเธอเลือกให้ เขารู้แล้วว่าระหว่างเขากับรุ่นน้องสาวผู้นี้ คงจะเป็นไปไม่ได้อย่างที่เขาเคยวาดฝันเอาไว้ จะโทษใครได้ล่ะ ในเมื่อคนที่ละทิ้งความรักในครั้งนั้นไป คือเขาเอง หวานเป็นไงบ้าง สบายดีไหม น้ำเสียงที่ถามไปนั้นบ่งบอกถึงความเสียใจ เจ็บจุกไปถึงหัวใจ เขามาช้าไปอีกแล้วใช่ไหม คนที่คู่ควรกับรุ่นน้องสาว คือชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆเขานี้เอง สบตารุ่นน้องสาวด้วยความเจ็บปวด จะมีใครเจ็บเหมือนเขาอีกไหม ที่ปล่อยให้ความรักนั้นหลุดลอยไป โดยที่เขาไม่สามารถที่จะไขว่คว้ามันกลับมาได้เลย หวานสบายดีพี่คิวมาหาหวานมีธุระสำคัญอะไรหรือเปล่าคะ พัชราก้มลงนั่งข้างๆบิดาแต่สายตายังคงมองรุ่นพี่หนุ่มด้วยความกังวล บิดาเธอบอกอะไรไปหรือเปล่าทำไมสายตาคู่นั้นถึงได้ดูเจ็บปวดแบบนั้นก่อนจะหันไปมองอีกหนึ่งหนุ่มที่ส่งยิ้มอ่อนโยนมาให้เธอ วันนี้น้องหวานว่างหรือเปล่าพอดีพี่จะชวนน้องหวานไปช่วยเลือกซื้อของไปเยี่ยมคุณแม่พี่นะครับ แทนคุณพูดขึ้นเมื่อเห็นพัชราหันมามองเขาแล้วก็ยิ่งสงสัยคุณนาทีคิดยังไงถึงใช้แผนนี้กับลูกสาวดูๆไปเขาก็รู้ว่าสองคนนี้รักกัน แต่ทำไมชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากสบตาหญิงสาวด้วยความเป็นห่วงก่อนจะหันมามองชายหนุ่มที่นั่งนิ่งพยายามระงับอารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่ในขณะนี้ แทนคุณส่ายหน้าอย่างเอือมระอากับความไม่เอาไหนของชายหนุ่มผู้นี้อีกใจก็อยากช่วยอีกใจหนึ่งก็อยากแกล้ง คุณอดิศรมีธุระอะไรกับคู่มั่นผมหรือเปล่าครับถ้าไม่มีอะไรผมขอพาตัวคู่มั่นผมไปข้างนอกนะครับ แทนคุณถามอย่างเชิงชายหนุ่มอยากรู้เหมือนกันว่าผู้ชายตรงหน้าเขานี้จะทำอย่างไร อดิศรเงยใบหน้าคมขึ้นมามองเจ้าของคำถามด้วยความตะลึงก่อนสายตาจะมองผ่านเลยไปถึงรุ่นน้องสาวด้วยความอึ้งและเจ็บปวด สูดอากาศหายใจเข้าในปอดลึกๆแล้วพูดขึ้นอย่างยอมแพ้และคิดถอยห่างรุ่นน้องสาวผู้นี้เสีย บางทีระหว่างเขากับพัชราอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่กันก็ได้ พอดีผมมีเรื่องจะปรึกษาหวานเขานิดหน่อยนะครับแต่คงไม่เป็นไรแล้วเอาไว้ผมค่อยนัดเจอหวานวันหลังก็ได้ผมขอตัวก่อนนะครับคุณลุงคุณแทน อดิศรบอกด้วยน้ำเสียงสุภาพพร้อมทั้งหันไปมองรุ่นน้องสาว พี่กลับก่อนนะหวานแล้วพี่จะโทรหานะ ชายหนุ่มยกมือไหว้คุณนาทีและแทนคุณก่อนจะลุกขึ้นยืนเต็มความสูงนั้นส่งยิ้มหวานให้รุ่นน้องสาวอีกครั้ง แล้วเดินออกมาจากห้องรับแขกโดยไม่ได้สนใจความรู้สึกของคนที่นั่งมองจนร่างสูงเดินลับหายไปจากห้องรับแขก พี่คิว พัชรารู้สึกใจหายอย่างรุนแรงเธอยังรับสภาพความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้เธอยังไม่พร้อมที่จะสูญเสียคนที่เธอรักไปทำไมมันถึงได้เจ็บปวดแบบนี้ หญิงสาวกำลังจะลุกขึ้นเดินตามอดิศรออกไป แต่เธอก็โดนบิดาทักขึ้นเสียก่อน จะไปไหนยายหวานรีบไปแต่งตัวซะเดี๋ยวจะได้ออกไปกับนายแทนรีบๆด้วยล่ะอย่าปล่อยให้พี่เขาคอยนาน คุณนาทีได้ทีออกคำสั่งกับบุตรสาวทันทีเหมือนกันอาการและท่าทางเมื่อกี้ท่านรู้แล้วว่าบุตรสาวท่านคิดยังไงกับไอ้อาจารย์หนุ่มคนนั้น แต่ที่ท่านไม่เข้าใจก็คือสองคนนี้มีปัญหาอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้หมางเมินมึนตึงกันแบบนี้ท่านคิดถูกหรือเปล่าที่คิดแผนการนี้ขึ้นมา คุณพ่อคะหวานขอตัวนะคะ หวานต้องขอโทษคุณแทนด้วยวันนี้หวานไม่สบายนิดหน่อยหวานคงออกไปกับคุณไม่ได้หรอกค่ะ พัชราเอ่ยขอโทษด้วยน้ำเสียงสุภาพรีบสาวเท้าเดินออกไปจากห้องรับแขกอีกคน เอายังไงดีล่ะครับคุณลุง ผมว่าเราคิดแผนกันใหม่ดีกว่าไหมครับผมว่าแผนนี้ไม่น่าจะสำเร็จเลย ยิ่งเห็นเยาหวานเป็นแบบนี้แล้วผมก็อดสงสารไม่ได้ ไม่หรอกแทนลุงว่าพวกเราต้องรออีกนิดหน่อยไม่นานเกินรอยายหวานต้องยอมแต่งงานแน่นอนเพียงแต่คนที่ยายหวานจะแต่งงานด้วยไม่ใช่แทนแต่เป็นไออาจารย์หน้าจืดคนนั้นต่างหาก สองคนนั้นมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับคุณลุงผมก็เห็นทั้งคู่รักกันดีนี่นา แต่อาการมึนตึงเฉยชานี่สิครับมันคืออะไรกัน ลุงก็ไม่ค่อยเข้าใจยายหวานกับแฟนเขาเท่าไหร่หรอกแทนเชื่อสิอีกไม่นานยายหวานต้องใจอ่อนยอมแต่งงานอย่างแน่นอน ผมก็หวังไว้อย่างนั้นถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ วันนี้ผมมีธุระนิดหน่อย โอเคลุงขอบใจแทนมากนะที่ช่วยลุง เฮ้อเมื่อไหร่ยายหวานจะแต่งงานเสียทีลุงเลยเหนื่อยใจกับลูกคนนี้จริงๆคุณนาทีบ่นพึมพำด้วยความกลัดกลุ้มยิ่งเห็นอาการของบุตรสาวเมื่อกี้แล้วก็ยิ่งกังวล ไม่รู้ไอ้หนุ่มคนนั้นจะเป็นยังไงบ้าง ท่านพูดแรงไปหรือเปล่า คุณนาทีนั่งมองลูกชายของเพื่อนรักเดินออกไปจากห้องรับแขกนั่งทบทวนความคิดตัวเองท่านคิดถูกหรือคิดผิดกันแน่ที่ใช้แผนนี้เพื่อให้บุตรสาวตัดสินใจเลือกอนาคตของตัวเองเสียทีไม่ใช่ลอยไปลอยมาแบบนี้ ท่านก็อยากจะมีหลานไว้คอยดูแลอุ้มชูเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นเหมือนกัน เห็นทีท่านต้องรุกบุตรสาวให้มากกว่านี้เสียแล้วแผนการอีกขั้นจะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่วันนี้แหละ จบตอนที่18